สวัสดีครับ วันนี้ Money Auto Make Money System ภูมิใจนำเสนอ เอ ไอ อัจฉริยะ IOTA IOTA คือ เอ ไอ หรือ robot ที่ใช้ในการซื้อขายคริปโตเคอเรนซีในกระดานซื้อขายสากล ปัจจุบันถูกใช้ในกระดาน Binance ซึ่งเป็นกระดานที่มีการซื้อขายมากที่สุดในโลก IOTA เป็นลิขสิทธิ์ของดรอนบเจริญศิลป์ซึ่งมีการพัฒนาต่อยอดจนมีศักยภาพ สามารถทำกำไรในตลาดคริปโตเคอเรนซีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากสถิติการทำกำไร หนึ่ง ปีที่ผ่านมา สามารถทำกำไรไม่น้อยกว่าเดือนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกลยุทธ์การซื้อขายอย่างรวดเร็ว มีจุดเข้าออกที่ชัดเจน และมีระบบที่ป้องกันการขาดทุน ทำให้ IOTA คือหนึ่งเครื่องมือที่สร้างความมั่งคั่งให้กับผู้ที่มีโอกาสได้ใช้งาน วันนี้เพื่อนๆได้มีโอกาสรู้จักกับ IOTA เพื่อนๆสามารถใช้ศักยภาพของ IOTA ในการสร้างรายได้ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามคนที่ส่งมอบคลิปนี้ให้แก่เพื่อนๆ หรือสแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปวิดีโอนี้เพื่อเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat เมื่อรู้จัก IOTA แล้วอย่าปล่อยผ่าน เพราะนี่อาจจะเป็นโอกาสที่คุณกำลังมองหามาตลอดชีวิต มันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว IOTA ด้วยกันนะครับ